เจ้าสาวต้องร้องกรี๊ดรองเท้าแก้วในฝันเกิดขึ้นจริงแล้ว แบรนด์ไหนกล้าทำพามาดูกัน ตอนเด็กๆ สาวๆ ทุกคนต้องมีความรู้สึกอยากลองใส่รองเท้าแก้วตามเจ้าหญิงซินเดอเรลล่ากันแน่นอน แต่ใครมันจะไปกล้าทำหรือกล้าใส่ถ้าแตกตามเท้า ไม่รู้จะต้องผ่าตัดใหญ่กันเลยหรือเปล่า แต่ปัจจุบันนี้ความฝันของสาวๆ เป็นจริงแล้ว รองเท้าแก้วจากสวารอฟสกี ต้องบอกว่าสวารอฟสกีที่เป็นบริษัทผู้ผลิตคริสตัลชั้นนำของโลกไม่ใช่เครื่องประดับ แต่ในเมื่อเขาผลิตคริสตัลที่คุณภาพสูง เขาจึงนำมันมาต่อยอดเป็นเครื่องประดับเฟอร์นิเจอร์ นาฬิกาข้อมือ และที่สุดยอดไปเลยคือสร้างตลาด luxury ใหม่รองเท้าแต่งงาน เพราะรองเท้าแต่งงานต้องมีความวิบวับสวยงามรับกับชุดแต่งงานที่หรูหรา แต่จะให้ใช้เพชรเป็น ห้าสิบ กะรัตมาแปะรองเท้าที่ใช้ครั้งเดียวในชีวิตคงไม่คุ้มแน่ๆ คริสตัลจึงกลายมาเป็นวัตถุดิบหลักของการทำรองเท้าแต่งงาน แต่ส่วนใหญ่นำมาประดับรองเท้าเท่านั้น ซึ่งสวารอฟสกีอาจจะไม่ใช่เจ้าของตลาด number one สำหรับรองเท้าแต่งงาน เพราะนั่นคงเป็นจิมมี่ชูดหรือคริสเตียนลูบูตอง ดังนั้นสวารอฟสกีก็เป็นตัวเลือกรองลงมา หากเจ้าสาวอยากได้รองเท้าในงบหลักหมื่น และรอโอกาสในการสร้างปรากฏการณ์เพื่อสู้กับเจ้าของตลาดหรือคู่แข่งคนอื่นๆ ซึ่งโอกาสที่ว่าก็คือครั้งนี้นี่แหละ กับการรังสรรค์รองเท้าแก้วซินเดอเรลล่า พร้อมทั้งได้ลิขสิทธิ์จากดิสนีย์ไปด้วย เรียกได้ว่าเจ้าสาวคนไหนเงินถึง ได้เป็นเจ้าหญิงรองเท้าแก้วแบบถูกลิขสิทธิ์กันไปเลย รายละเอียดรองเท้าแก้วคือสวารอฟสกีร่วมมือกับดิสนีย์ครบรอบร้อยปี มีการเจียระไนคริสตัลออโรราบอรีเอลิสซึ่งเจียออกเป็น สองร้อยยี่สิบเอ็ด เหลี่ยม เอกลักษณ์ของคริสตัลชิ้นนี้คือสะท้อนแสง และเปล่งประกายระยิบระยับแบบสุดๆ ซึ่งกว่าจะได้รองเท้าแก้วคู่นี้มานั้นต้องใช้เวลารังสรรค์ร่วม หนึ่งร้อยห้าสิบ ชั่วโมงกันเลยทีเดียวค่ะ และแน่นอนการที่เลือกสวารอฟสกีมาทำรองเท้าคู่นี้ ก็เพราะเป็นเจ้าแห่งคริสตัลคงมีการวิจัยมาอย่างดีว่าไม่แตกคาเท้า แข็งแรงทนทาน และสวยงามแน่นอน แต่จะใส่สบายหรือเปล่า อันนี้เชื่อว่าทุกคนคงรู้กันดี แม้จะยังไม่ได้ใส่ค่ะ รอบหน้าจะพาไปดูอะไร จะพาไปส่องใคร อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะคะ